为什么我们相遇网络？
为什么要拿虚拟对待我？
我和你在一起，在一起更
สวัสดีค่ะเฮียม่วงน้ำค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปใกล้จะเสร็จแล้วนะเฮียนี่
เฮียม่วงคะ
ข้างนอกมีคนมาหาใช่ไหม
ค่ะ
ใครอ่ะ
กล้วยหอมแล้วก็เลขาขิงค่ะ
เลขาขิงเข้ามาได้มากับกุ้ยหอมเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ขอขอกินน้ำหน่อย เออไม่ทราบว่าเขามีธุระอะไรก็ไม่รู้ โอ้อากาศร้อนมากเลย อู้ร้อนจริงๆ โอ้ไอ้คนลำไยเขาเอามากับใครบ้างนะ
มากันเลยค่ะขิงค่ะ
หรอ
点击鼠标的情谊
เห็นนานสักทีเว้ย
爱你的蜜语，在心里，从此永远有个你。
อ๋อเป็นยังไงก็มายังไงบ้างสองคนอ่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะเฮียม่วงสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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  อ๋อเชิญเชิญเชิญ เอ้ยเป็นไงบ้างวันนี้มาได้ยังไงสองคนโอ้ตกลงนี่อย่าไป ทานข้าวหรือว่าคืออย่าพาเฮียม่วงไปอย่าไปเจอบอกไว้ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะที่นู่น
น้องกุยเนี่ยฮะ
ที่นู่นบรรยากาศดีก็เลยอยากไปอีกครั้งค่ะ
ใช่ไหมอ๋อติดติดใจอะไรบ้างของเขาอ่ะ
ติดใจอาหารที่เขาทำค่ะอร่อยดีค่ะ
อ๋อบรรยากาศเดี๋ยวบรรยากาศนิยมรักก็สวยนะเขาทานกับข้าวนี่อร่อยคนเนี้ยบอกไว้คนเนี้ย
ใช่ค่ะ
เฮียเขาก็รู้จักเขาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเฮียไปอาบน้ำแล้วก็ไปด้วยกันเลยเลขาเข่งว่างอยู่ไม่ใช่หรอ
ว่างค่ะหนูติดต่อทางเอ่อบอสไวเสร็จแล้วค่ะ
นะ รอแต่วันนี้ถ้าถ้าทางเขาเสร็จก็ลองถามบอกไว้ดูถ้าว่างก็ให้เขาพาไปเที่ยวนิดนึงก็ได้
ค่ะ
นะ
ได้ค่ะ
ชอบละเซ่ใช่ไหม มานั่นแหละนะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอเคแล้วเฮียไปก่อนไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวกลัวไม่ทัน
อุ้ย เนี่ยคะลืมอะไรหรือเปล่า
ว่า เฮียนี่นะ เสื้อจะขายยังไงเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าใจเฮียนี่ไม่เคยขาดนะ โอเคไปแล้วนะ
大声喊出我爱你，时刻把你放心底，不怕。
为什么我们相遇网络？
บอสคะบอสไวคะ
ว่า
อุ้ย
อุ้ย
นึกว่ามาคนเดียว
ไปใส่กางเกงเร็วๆค่ะ
โอ้เดี๋ยวเฮียอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งห้านาทีใครอ่ะอ๋อกล้วยหอมเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เขารอแป๊บหนึ่งเฮียโอ้เฮียเข้ามาด้วยรอแป๊บหนึ่งนะ
โอเคค่ะโอเค
โอเคโอเคโอเค
บอสไวคะเสร็จหรือยังจ๊ะ
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเค อ๋อ โอเคไปครับ อ๋อสวัสดีครับเฮียม่วงโอ้
อ๋อ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
โอ้น้องกล้วยหอมมาด้วยเหรอ
มามามาจะติดติดบรรยากาศแล้วก็ติดกับข้าวด้วยอ่ะอืม
อ๋อครับครับครับ
ยังไงบ้างช่วงนี้
ดีมากเลยช่วงนี้อากาศดีมาก
เนี่ยวันนี้ก็ถึงจะมาเนี่ยอากาศ
เฮียม่วงเชิญอ๋อน้อง
เชิญเชิญเชิญอ่ะ
กล้วยหอมเชิญ
น้องคุยผมมามามาเชิญเชิญเชิญ
อันนั้นเชิญนั่งก่อนเนาะเชิญนั่งก่อนเลย เชิญครับเดี๋ยวผมทำอาหารให้กิน
โอเคนั้นรบกวนหน่อยนะตามสบายตามสบาย
โอเค
ครับผม
อืม <laughs> วันนี้แต่งตัวหล่อนะเฮีย
นะ
แต่งตัวหล่อมากเลยวันนี้
โอ้ไม่ค่อยทางเลยวันนี้ไปแต่งตัวก็ไม่ค่อยทาง
โอ้น้อง น้องกล้วยหอมก็สวยนะวันนี้
น้องกล้วยหอมนี่สวยทุกวันเลย
โอเคอันนั้นเลยขาเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะเตรียมแล้วค่ะ
โอเคโอเค อันนั้นเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมทำผักบุ้งลอยฟ้าให้กินนะ
อ่าบุ้งไฟแดงลอยฟ้านี่นะ
ครับผม
โอ้นี่ดังนะ
อันนั้นเดี๋ยวผมให้น้องกล้วยรับน้องวันนี้
คนต่างชาติรู้จักเยอะเลย โอโอเคโอเคให้เขาลงดูให้เขาลงดูได้ได้ได้เดี๋ยวให้น้องกล้วยรับเลย
นิดนึงรบกวนนิดนึงเนาะ โอเคโอเคเนาะโอเคนั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการให้นะ
โอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคครับผม โอเคเฮียวันนี้เรากินแบบง่ายๆเนาะกล้วยๆเนาะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ชาวบ้านชาวบ้าน อันนี้อันนี้เป็นจานครับผม
ฮะโอ้โห
แบบนี้เลยครับ ครับผม
เอาอยู่ในกรุงเทพนี่อย่างนี้ไม่มีนะ
ต้องกินอย่างนี้แหละครับ
คนในเมืองนี่คือหาอย่างนี้ไม่ได้เลย
อันนี้ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะเฮีย
ครับผมโอ้สวยมากเลยธรรมชาติเนาะ
ครับผมโอเคตอนนี้นะ
ดูน้องกล้วยด้วยธรรมชาติมากเลยน้องกล้วย
รออีกนิดหนึ่งนะเฮีย
ใช่ครับเอาได้ครับได้ครับได้ครับไม่เป็นไร
เอาน้องไปรออีกนิดหนึ่ง 大声喊出我爱你，时刻把你放心底。
ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเรา จะให้น้องกล้วยหอมรับ
ไปทำงานจะไปทำงานที่ไหนกรุงเทพเหรอ
เราจะไม่เสิร์ฟโต๊ะนี้โอเคไหม
หางานได้หรือยัง
โอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเอาจานไปให้น้อง
ก็จะไปนี่ก็คือไปไปเป็นล่ามใช่ไหม
เออเฮียม่วงครับเฮียม่วงเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมเสิร์ฟจานก่อนเนาะ
อ๋อครับผมครับผม โอเคได้ครับได้ครับ
ไม่ใช่จานเนี่ยก็คือว่าจะให้น้องกล้วยหอมมาเดี๋ยวไว้ถือ
ถือถือว่าคือยังไง
เดี๋ยวผมจะเอาผักบุ้งอ่ะให้น้องน้องกล้วยหอมรับ
โอ้รักไกลๆอย่างนั้นเหรอ
ครับผมใช่ครับเดี๋ยวผมโช้ว์ให้ดู
โอ น้องกล้วยหอมไหวไหมเนี่ย
ไหวค่ะ
<laughs> ไหวเหรอ
โอเค
เขาน่าจะได้อยู่มั้ง
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนนิดนึงนะครับ
โอเคโอเค โอเคได้ครับได้
โอเคครับผม
แล้วโชว์
เลขาแนะนำส่วนผสมให้ ท่านผู้ชมให้หน่อย
นี่นะคะมีกระเทียมพริกนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยวค่ะ น้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้คือผงพิเศษค่ะเต้าเจี้ยวค่
ว่างๆพาไปเที่ยว
โอเค
ะ
นิดนึง
น้ำมันหอยค่ะ
โอเคนิดนึง
น้ำปลาค่ะ
โอเคนิดนึง
ผงพิเศษค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ ผงวิเศษอันหนึ่งอ๋อโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแอบใส่ว่ะ ข้างล่างมีไหม ขอพริกกับไอ้กระเทียม
ได้ค่ะ
โอเคเทเลย โอเคนั้นเลขาขอผักบุ้งหน่อย
ค่ะ
โอเค แป๊บนึงนะ แล้วมานะเฮีย
โอเคเต็มมาเลยเต็มมาเลย
น้ำค่อยเตรียมนะ
ไปคุยของคุยของเต็มมาเต็มมา ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษเฮียร้อนไหม
โอ้เรามาเลย
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนาะไม่เป็นไร โอเค
โอ้
ไม่ใช่หรอกคือผมก็ผมก็โยนนะแต่ว่าเฮียไปรับเองอ่ะ
<laughs> โอ้กี่ได้ยังไงนะบอกไว้เนี่ยเอ๋สาวๆนี่นะ
โอเคร้อนร้อนมากเลยอ่ะร้อนมากร้อนมากไหมเฮีย
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โอเคขอโทษเดี๋ยวทำให้ใหม่นะเฮียเดี๋ยวทำให้ใหม่เดี๋ยวทำให้ใหม่
เออ ครับผมครับผมได้ครับได้
ขอโทษด้วยนะเฮียม่วงเมื่อกี้
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปเปลี่ยนชุดโอ้เหนื่อยเนาะบัวไว
โอเคครับผม โอเคลองชิมดูนะฮะ
โอ้
ชิมดู
เอาเชิญเลยเชิญเลยนะ
ทำอาหารเพิ่มให้เมเมนูหนึ่ง
อ๋อได้ได้ได้โอ้เกรงใจจังเลย
นะ ไม่เป็นไรไม่
ฮะเกรงใจเกรงใจ
เฮ้ยเมื่อกี้ขอโทษเฮียขอโทษ
โอ้ไม่เป็นอ้าวเชิญเชิญอ่ากล้วยหอม
繁花落地
นี่นี่อันนี้เด่นเลยนะต้องกินกับอันนี้อือหือนี่ดังมากเลยอร่อยเชียงรายเนี่ย
อืม อร่อยไม่เคยเปลี่ยนเลย
ไม่ใช่ อืมฝีมือเขามีแต่ดีขึ้นอ่ะเออบอกไวเนี่ย ทุกวันทุกวันผมก็มากินเนี่ย ที่สำคัญคือส่วนมากกินฟรีด้วยเฮียมาเนี่ย เขาเป็นเพื่อนซีของเฮีย อืม
今世你怎舍下这一爱心茫茫，爱故作不痛不痒不坚强，都是假象。
อืม มามามา
凉凉夜色为你思念成河，化作春泥呵护着我。
轻轻岁月
สวัสดีค่ะเพชรฝันด้วยประภัย มาอีกแล้ว มอบความสุขให้ทุกๆคน มอบความสุขให้ทุกๆบ้าน มอบให้ทุกคนชีวิตการงาน เจริญ มี
นี่เสนอกระทะ ดิน โอ้